สวัสดีครับพี่น้องวันนี้มาพบกับผมกับต้นคนอีสานครับผมวันนี้ต้นคนอีสานที่พาพี่น้องมารีวิวครับธนูใบพลาสติกห้วหวายครับผม ลูกค้าเพิ่นสั่งมานะครับสั่งมื้อนี้ก็ที่เฮ็ดให้มื้อนี้เลยครับผมยังบ่ได้รอนะครับเนาะ นี่ครับผมแต่ตัวนี้จะเป็นใบพลาสติกชนิดบางสิบสองมิลครับผมถ่วงด้วยหัวหวายครับ มาถามฟังเสียงกันเลยครับผม พอดีลูกค้าไปเบิ่งทาง YouTube นะครับเนาะเพิ่นอยากได้เสียงประมาณนี้ ก็เลยเพิ่นว่ากำชับมาว่าเอาเสียงประมาณนี้เด้อเพิ่นว่า จักสิได้ประมาณใดครับ แต่ละอันมันก็บ่คือกันเนาะใบพลาสติก <laughs> มาถามฟังเสียงกันเลยครับผม โอ้ยปวดแขนครับพี่น้อง ครับผมเก่าไว้ประมาณทำนี้กะสิ ดังประมาณทำนี้ครับพี่น้องครับตอนนี้ก็เวลาสี่ทุ่มแล้วครับ จะพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับชิมิอายะ